วัคซีนโมเดอร์นานะครับที่จะต้องเข้ามาในประเทศไทยในช่วงไตรมาสที่ 4 นี้นะครับ ช่วงเดือนตุลาคมหรือว่าเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับปรากฏว่าดูเหมือนว่าจะไม่เหมือนที่คุยกันไว้ซะแล้วครับเพราะว่าได้รับการยืนยันนะครับจาก บริษัทตัวแทนที่ผลิตอย่างซิลลิคฟาร์มาก็ดีนะครับเมื่อวานมีการแถลงการออกมาซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีแถลงการออกมาแล้วก่อนหน้าครั้งหนึ่งแล้วนะครับระบุครับว่าอาจจะไม่สามารถจะส่งมอบวัคซีนได้ภายในเดือนตุลาคมที่ระบุในสัญญาหรือว่าที่เคยพูดคุยไว้ก่อนหน้านะครับ ซึ่งก็แน่นอนครับว่าหลายคนสั่งจองไปกับโรงพยาบาลเอกชนก็ดีหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ดีนะครับ ในช่วงนั้นเนี่ยนะครับที่มีความต้องการวัคซีนอย่างมากนะครับและก็บางคนก็รอไม่ไหวฉีดวัคซีนตามสูตรของรัฐบาลไปแล้วก็มีนะครับแล้วก็หวังว่าจะใช้วัคซีนโมเดอร์นาเนี่ยเป็น booster เข็มที่3นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับนโยบายของโรงพยาบาลเอกชนที่ คุณได้ไปทำการสั่งซื้อวัคซีนกับเขาไว้ด้วยนะครับ คำถามที่ตามมาก็คือว่าเมื่อไหร่วัคซีนจะมานะครับตามข่าวก่อนหน้านี้เนี่ยคือตุลาคมนะครับ เมื่อวานนี้แถลงการอีกฉบับที่ออกมาโดยซิลิคฟาร์มาซึ่งเป็นบริษัทตัวแทนของโมเดอร์นานะครับ ยืนยันครับว่ามีสัญญาณที่ชัดเจนว่าไม่สามารถส่งมอบวัคซีนได้ภายในเดือนตุลาคม 1.9 ล้านโดสเนี่ยนะครับจะต้องรอคอยไปนะครับและก็เลื่อนไปเดือนพฤศจิกายนแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องรอคอยกันต่อไปนะครับคำชี้แจงแถลงการเนี่ยระบุไว้ชัดเจนมาเป็นข้อๆเลยนะครับข้อแรกนะครับแถลงการจากซิลิคฟาร์มาในชี้แจงเรื่องการเปลี่ยนแปลงกำหนดการในการส่งมอบวัคซีนโควิด -19 โมเดอร์นาให้กับประเทศไทยนะครับ ทางซิลิคฟาร์มาพยายามเน้นย้ำครับว่าทางได้มีการประสานงานกับทางบริษัทแม่โมเดอร์นาและก็องค์การเภสัชของประเทศไทยอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็ยืนยันว่าจะส่งมอบวัคซีนภายในกำหนดคือไตรมาส 4 ของปี 2564 นี้นะครับพยายามเน้นย้ำอยู่ครับแต่ก็กล่าวอ้างครับว่าการผลิตอยู่เหนือการควบคุมของบริษัทนะครับแล้วก็ ชี้แจงว่าน่าจะส่งมอบได้ภายในช่วงเดือนพฤศจิกายนครับ แล้วก็ยังเน้นย้ำนะครับว่าข้อมูลล่าสุดจากแหล่งผลิตมาถึงแนวโน้มว่าจะสามารถส่งมอบได้ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนี้เป็นต้นไปนี่ครับ และการเปลี่ยนแปลงกำหนดการส่งมอบวัคซีนในครั้งนี้อยู่นอกเหนือการควบคุมของ ZP Therapeutics นะครับก็คือบริษัทที่อยู่ภายใต้การดูแลของซิลิคฟาร์มานะครับนี่ ในแถลงการข้อที่2เลยนะครับ ก็ยืนยันเนี่ยเขาก็พยายามเน้นย้ำว่าจะส่งมอบวัคซีนให้กับทันในกำหนดการคือช่วงไตรมาส 4 นะครับ ส่วนคำถามที่ต่อมาก็คือว่าจะสามารถบอกถึงแผนการส่งมอบวัคซีนให้กับประเทศไทยได้หรือไม่และเมื่อไหร่ถึงจะทราบและก็ยืนยันในการส่งมอบวัคซีนที่แน่ชัดจากโมเดอร์นานะครับซึ่งแน่นอนว่าในแถลงการณ์ก็ระบุครับว่า ตามแผนเนี่ยครับอาจว่าเมื่อ มีการส่งมอบวัคซีนเนี่ยก็คาดว่าน่าจะทยอยส่งมอบทุกสัปดาห์ต่อเนื่องกันสัปดาห์ละประมาณ 100,000 โดสถึง 300,000 โดสนะครับสำหรับวัคซีนส่วนที่เหลือเนี่ยจำนวน 6.8 ล้านโดส ซึ่งได้ลงนามสัญญาในการจัดหาวัคซีนไปแล้วเนี่ยก็จะสามารถส่งมอบได้ในไตรมาสแรกของปี 2565 นี่นะครับ บริษัทจะสามารถนะครับแจ้งให้ทราบได้ภายหลังจากที่วัคซีนเตรียมจัดส่งนะครับและก็ได้รับการแจ้งข้อมูลจากผู้ผลิต การยืนยันที่แน่ชัดในการจัดส่งวัคซีนล่วงหน้าเพียงแค่ 2 สัปดาห์ก่อนที่จะมีการดำเนินการจัดส่งวัคซีนมาอย่างประเทศไทยนะครับหมายความว่าถ้าจะมีการจัดส่งมา 2 สัปดาห์เราจะทราบล่วงหน้าได้แค่ 2 สัปดาห์เท่านั้นนี่นะครับนี่ก็เป็นแถลงการความคืบหน้าออกมาจากโมเดอร์นาครับอย่าลืมนะครับว่า 1.9 ล้านโดสที่ส่งมานี้นะครับยังมีของสภากาชาดที่สั่งจองไปก่อนหน้าอีก 1 ล้านโดสนะครับหมายความว่า สภากาชาดไทยดิวก่อนหน้าโรงพยาบาลเอกชนอีกนะครับ ต้องติดตามครับว่าจะทางสมาคมโรงพยาบาลเอกชนกับทางสภากาชาดไทยต้องไปพูดคุยกันจัดสรรโควต้ากันให้ดีนะครับ ทางพี่น้องประชาชนก็จองไปกับทางโรงพยาบาลเอกชนจำนวนมากและก็ยังรอคอยกันอยู่เนี่ยนะครับ ก็ รอคอยกันอย่างมีความหวังนะครับเพราะว่าทุกคนก็อยากฉีดวัคซีนนะครับโมเดอร์นาที่ตนเองเนี่ยเสียเงินจองไปแล้วบางคนก็อาจจะเสียเงินฟรีไปแล้วด้วยเพราะว่าจองฉีดไปแล้วของทางหน่วยงานรัฐที่จัดสรรให้นะครับจริงๆก็เนี่ยนะครับรอคอยกันต่อไปนะครับจริงๆเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ รัฐบาลควรเร่งจัดสรรและก็จัดหานะครับเป็นสิ่งที่เป็นหน้าที่ของรัฐบาลต้องเร่งดำเนินการเรื่องนี้นะครับประชาชนเสียเงินไปแล้วอย่าให้เสียฟรีนะครับข่าวไวไทยนิวส์ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ